เรื่องของนักร้อง
อืม อ้าวครับ
ร้องจนตัวเองเนี่ยตอนนี้มีโทษแล้วนะ
อา
อาจจะต้องติดคุก หก ปี แต่ก็โชคดีได้ประกันนะคะ
อืมครับ
ยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะพี่ศรีค่ะ
อา
ที่มีเรื่องของการไปเรียกรับเหมือนไปแบล็กเมลเขาอะว่าจะร้องเรื่องนี้เรื่องนี้กับเจ๋งดอกจิกค่ะวันนี้ศาลได้ตัดสินออกมาแล้ว
อา ครับ
แต่โชคดีที่ศาลให้ประกันตัวนะคุณสุวิทย์
อ๋อ เรื่องกับอธิบดีกรมการข้าว โอ้
นี่ไง
จำภาพได้ดีคุณเดชาอืมครับ
อ้าวเนี่ยแหละค่ะภาพประวัติศาสตร์นะคะจนวันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะอ่านคำพิพากษาคดีที่แหมเป็นคดีที่คนยังจำกันได้นะนายศรีสุวรรณจันยาค่ะและนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกพร้อมกับพวกอีกตั้งห้าคนเนี่ยไปเรียกรับทรัพย์สินจากอธิบดีกรมการข้าว
อา ครับ อา อืมครับ
ล่าสุดค่ะศาลตัดสินหกปีนะคะคุณสุวิทย์ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะคุณเจ๋งดอกจิกโดนไปและครั้งนี้เนี่ยอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยเขาก็เอาเรื่องจริงๆเนี่ยคุณเจ๋งดอกจิกนะคะคุณทางด้านอธิบดีกรมการข้าวท่านก็บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกรรมแหละผมบอกแล้วว่าสองคนนี้ผมมีทั้งวิดีโอมีทั้งคลิปเสียง
อาๆ ๆ ๆครับ อืมครับ อา ๆ อืมครับ อา
ว่ามาเรียกร้องว่าถ้าเกิดว่าจะไปเอ่อไปร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยท่านอธิบดีกรมการข้าวนะได้นะจะร้องเรียนแต่ถ้าจะไม่ให้ร้องเอามา
อืมครับ อ๋อ
ล้านห้าว่างั้นค่ะเออไปร้องเรียนเขานะคะก็ถือว่าเดือดร้อนและและนี่ก็ไปขู่กรรโชกทรัพย์เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้สุดท้ายศาลตัดสินเลยค่ะแต่โชคดีที่ได้ประกันไปหกแสนผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามไปถามพี่ศรีก่อนว่าพี่ศรีนี่จะโดนแน่ๆเลยนะหกปีแต่ตอนนี้ก็ยังดีได้ให้ประกันปล่อยตัวชั่วคราวพี่ศรีหนักใจไหมพี่ศรีก็บอกไม่หนักใจหรอกตอนนี้ก็คิดว่าพอจะสู้ได้อยู่ค่ะ
เออครับ เออ อ้อครับ อืม อ๋อครับ อ๋อ อา
ส่วนทางด้านเจ๋งดอกจิกก็จะถามเจ๋งดอกจิกอีกว่ารู้สึกอย่างไรบ้างทั้งคุณเจ๋งดอกจิกก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะศาลท่านก็อุตส่าห์เมตตาให้ประกันตัวเดี๋ยวก็ต้องไปดูในรายละเอียดแล้วก็ต้องสู้อยู่แล้วละค่ะเพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะไปถามท่านอธิบดีกรมการข้าวบ้างในฐานะเป็นโจทก์เนาะ
ครับ อาๆ อื มครับ อ้อ อาครับ
อ่าเพราะว่าเป็นผู้ที่ร้องนะคะเพราะว่าท่านอธิบดีไม่ได้ไปรับฟังคำพิพากษาของศาลค่ะท่านก็อยู่เฉยๆและท่านก็บอกว่าท่านก็รู้สึกเฉยๆและครั้งนี้ท่านบอกประโยคเด็ดไว้อย่างหนึ่งว่ากรรมก็ต้องทำอย่างนี้แหละคือทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมหนีไม่พ้นใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับสิ่งนั้น
อาอืม อืมครับ อา ๆ อื มครับ อ๋อครับ อา
ท่านก็ว่าแค่นี้แหละค่ะไม่มีใครหนีกรรมพ้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้คิดจะเอามาใส่ใจสักเท่าไหร่ด้วยตัวเองก็ทำตามหน้าที่ค่ะก็ไม่ได้อยากจะฝากอะไรไปถึงทั้งคุณศรีสุวรรณและทั้งคุณเจ๋งดอกจิกนะคะ
ครับ อา อื ม ครับ
ปล่อยให้เป็นไปตามอำนาจศาลเป็นไปตามระบบระเบียบแล้วก็เป็นไปตามกรรมว่างั้นนะ
อ้อ เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย